ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ <laughs> ลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ เออยังมีโปรโมชั่นลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ อยู่เว้ย สวัสดีครับทุกคน อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม วันนี้แบบ หมดสภาพนิดนึง หมดสภาพนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะบอกครับว่าไปทำอะไรมาวันนี้ มันแบบ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณสวัสดีคุณมายุรีด้วยนะครับสวัสดีพี่ปายด้วยนะครับผม นี่อร่อยมากร้านนี้อร่อยมาก <laughs> ทุกคนตอนนี้เขามีส่วนลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับใครที่แบบ สนใจอยากจะซื้อสบู่ไปลองใช้ดูอะครับ ลองสั่งไปใช้ดูได้นะครับตอนนี้เขามีส่วนลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วบอกเลยว่าที่ใช้มาผิวดีขึ้นจริงนะดูดิ อันนี้จริงๆเลยนะใช้สบู่นะครับดูดิดูแบบใกล้ๆเลยนะครับใกล้ๆแบบเนี้ย ผิวดีขึ้นจริงมากหอมมากเห็นไหมอ่ะทุกคนรีวิวหน่อยครับว่าแบบดีไหมสสวัสดีครับพี่พักฝากจะบอกเลยนะถ้าเราอยากถ้าเราอยากรู้นะว่าทำยังไงให้มันแบบดีขึ้นจริงๆอ่ะ ถุงตีฟองอ่ะช่วยได้เยอะมากเลยนะครับพอผิวเรามันเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วเราทาครีมบำรุงปกติอยู่แล้วเนี่ยมันจะทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นเร็วมากได้รับสบู่แล้วนะคะขอบคุณครับอารีวิวหน่อยครับได้สบู่แล้วเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าหนึ่งอาทิตย์เนี่ยผิวผมจะดีขึ้นระดับไหน อืม เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูนะครับว่ามันจะดีขึ้นในระดับไหน ได้รับแล้วจ้าอุ้ยขอบคุณครับฟอกซ้ำ ผิวลื่นเห็นไหมล่ะผิวลื่นของพี่เพิ่งส่งมาเมื่อกี้เลยเออพี่ปายฝากมีเรื่องจะบอก ไอ้การ์ดวิงวิงอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ส่งไป เพราะว่าวันนั้นมันดึกขอโทษด้วยนะครับได้รับวันนี้จ้าอุ้ยขอบคุณครับป้าชื่น นี่ป้าชื่นก็ได้รับป้าชื่นลองใช้ดูนะครับแล้วใช้ถุงตีฟองอ่ะพยายามแบบ ถูๆให้มันแบบเกิดอาการแบบ เหมือนขัด เออเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนใช้ ขัดผิวอ่ะเออขัดผิวหน่อยให้มันแบบ กระจ่างใสบอก ตีได้ไหมตีได้ครับพี่ปายตีได้จ้าเดี๋ยวลองขอบคุณนะครับวันนี้ได้รับสบู่แล้วอยู่ที่สกลนครโอ้ยแสดงว่าเราส่งแค่สองวันนะครับเพราะว่าเพิ่งเข้าระบบเมื่อวานก่อนแสดงว่าส่งถึงแค่สองวัน ไม่มีคน <laughs> ช่วยถูใช้ได้ใช้ได้ครับใช้ได้ ใช้ได้ครับพี่ทีนพี่เทนปะพี่เทนพี่เทน อืม กดตะกร้าได้เลยนะครับดำเนินสะดวกได้รับเมื่อเย็นนะครับเออได้รับวันนี้เหมือนกันค่ะแต่ยังไม่ถึงอ่ะต้องสั่งไปลองแล้วทุกคนแล้ววันนี้บอกเลยว่าเขามีโปรลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ เอ้ย นั่นหายไปละ จบละ โอ้ หมดเร็วมาก ลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ หมดแล้ว สวัสดีครับพี่แพรว ปทุมรัฐตอนเย็นนี้เองเลยค่ะ อุ้ยขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่บุภา ขอบคุณนะครับ วันนี้รู้สึกแบบเมื่อยล้ามากเลย รู้ไหมทำไมทุกคน อยากรู้ไหม ถ้าอยากรู้เดี๋ยวจะให้ดูครับ มันแบบมันอ่อนล้า นี่ฟอร์ไปนี่มา ใช้แล้วผิวลื่นดีค่ะ อุ้ยขอบคุณนะครับ จริงๆพี่ต้องลองต้องลองสังเกตตัวเองดูเลยนะครับว่า เดี๋ยวผมจะปักหมุดก่อน นี่ จริงๆตัวนี้มันใช้มา มันทำมา อ่ะฟอร์ด ฟอร์ดอยากให้ลูกค้ารีวิวเมื่อตอนได้รับของแล้วใช่ไหมครับ ฟอร์ดอยากให้รู้ว่าแบบ เออ มันดีจริงๆนะ มันดีจริงๆ ของที่เราแบบ ที่เราทำมารอบนี้ คือเราทำตั้งใจทำมาจริงๆอ่ะ คือมันแบบใช้แล้วดีจริงๆนะ ลอง ลองสั่ง ลองสั่งไปใช้ดูได้นะครับ คนที่แบบอยากดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย คนที่ชอบดูแลตัวเองเนี่ย ตัวนี้เหมาะเลยนะครับ สวัสดีค่ะ จากสกลนคร ได้รับสบู่แล้วนะ ขอบคุณมากๆนะครับ สั่งห้าก้อนได้สิบก้อน เออ เอาจริงเหรอครับ จริงเหรอครับ อุ้ย ฟอร์ดส่งผิดเหรอ วันนั้นฟอร์ดน่าจะเบลออะ ใช่พี่ที่ทักมาใน TikTok ไหมครับ เดี๋ยวฟอร์ดดูก่อน จริงเหรอครับ หูยทำไงอ่ะ แล้วฟอร์ดส่งผิดเหรอ หูยฟอร์ดส่งไปตั้งสิบก้อนเลยเหรอ อุ้ยพี่ติดต่อผมมาทางอันนี้ได้ไหม เดี๋ยวฟอร์ดจะให้ค่าส่ง ใช่ใช่ที่พี่ที่ทักมาวันนี้ใช่ไหมครับ ใช่พี่นุ่นไหมครับ เดี๋ยวดูก่อน ไม่หรอกฟอร์ดเบลอไง อ๋อโอเคครับงั้นเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ เออฟอร์ดก็เบลอ นี่ฟอร์ดไปทำอันนี้มาวันนี้ <laughs> มีใครรู้บ้างว่าคืออะไร มีใครรู้บ้างว่ามันคืออะไร เจ็บมาก กลัวชา เออ เจ็บมาก ตอนแรกฝอก็คิดว่ามันแบบเออ นิดนึงอะไรเงี้ย อืม รู้ค่ะอมดสนอมนะ ใช่ แล้วมันแบบมันแก้อาการแบบปวด ใช่ครับ ใช่ครับพี่เทน ใช่ครับ คือดีอยู่นะ แต่แบบทำแล้วแบบเออโล่งเลย โล่งเลยครับ โล่ง กดตะกร้าได้เลยนะครับ ขอหนึ่งบ้านนะ ใครใจดีกดตะกร้าไปลองใช้ได้เลยนะครับ หนึ่งบ้านหนึ่งบ้านนะครับ วันนี้เราอ่ะสักห้าบ้านพอ ไลฟ์วันละนิดพอ กินไปด้วยไลฟ์ไปด้วยได้ไหม นี่ อร่อยมากอะกินได้แบบทั้งวันอ่ะ อันเนี้ย มันแบบชอบตรงที่มันแบบ สบู่ใช้ดีมากค่ะ หอมน่ากินหืมอมดสนอมนะ สนอมนะ เฮงๆปังๆ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ยังกินไม่หมดอีกเหรอ ใช่ครับ เราเก็บไว้กินด้วย ตอน เอ่อ ตอนบ่ายกินไปรอบหนึ่งแล้ว แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ครับ เพราะว่ากินไม่หมด แล้วก็เอามากินอีกรอบหนึ่ง ว้าว สวัสดีครับพี่หนูนา สวัสดีทุกคนนะครับผม หากข้อเจาะเข้าใจหน่อยนะ เห็นลูกค้าได้ของไปแล้วใช้ดีก็ ตอบโจทย์ครับ ถือว่าประสบความสำเร็จของเจ้าของแบรนด์ละ หายครับ สวัสดีครับพี่ปู สวัสดีครับแม่หน่อยนะครับ ตอนนี้ก็มีคนกดมาอยู่นะครับ เมื่อตอนเที่ยง สามก้อน ได้รับของแล้วจ้า ขอบคุณครับ มีใครยังไม่ถึงอีกไหมครับ มีใครยังไม่ได้รับอีกไหมครับพี่ พี่สั่งไป กลิ่นหอมถูกใจใช่ไหม มันหอมแบบ มันเป็นแบบกลิ่นส้มอะครับ เนาะ ใช้ดี ขอบคุณครับแม่หน่อยนะ อืม มีคนกดแล้ว ขอบคุณครับ น่ารักมาก ไหนนะ มีคนบอกว่า พี่ยังไม่ได้รับของ อืม พี่วรรณาฝันเห็นอยู่ครับว่า ของยังส่งไม่ถึงลูกค้า ของยังส่งไม่ถึงลูกค้าครับ ฝันเห็นอยู่ เพราะว่ามันแจ้งมา มัน มันยังไม่ถึง มันมีคนยังไม่ถึงด้วย อืม โอ้ยมีคนกดแล้วอ่ะ ได้รับของแล้ว อุ้ยขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่อสิสาเหรออสิสาปะ <laughs> รูปภาพหล่อมากเลยค่ะ เอาแล้วตัวจริงไม่หล่อเหรอ หึ แล้วตัวจริงมันดูไม่ได้เลยเหรอครับ <laughs> พะเยาของยังไม่ถึง ใช่ครับพะเยาน่าจะถึงพรุ่งนี้ครับ ขอบคุณ เดี๋ยวตอบโจเซฟก่อนมาหนึ่ง ขอบคุณมากๆโจเซฟ สงขลาอยู่ค่ะ สงขลาได้รับยังครับ ฉะเชิงเทรายังไม่ถึง พรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้น่าจะถึงเลย เพราะว่าวันเนี้ย วันนี้ลูกค้าได้รับ เดี๋ยวไปให้สอน หุยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว หุยขอบคุณครับ เฮ้ยใครกดอ่ะ พี่สุเหรอไม่ใช่ ไม่ขึ้นอ่ะ เชียงใหม่เอ้าเชียงใหม่ได้รับแล้วเอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ โห แป๊บหนึ่งนะครับผมขอคุยกับเพื่อนเรื่องกล้องแป๊บหนึ่ง ตอนนี้กำลังหากล้องถ่ายรูปแบบสวยๆอยู่ ถ่ายกับโทรศัพท์เดี๋ยวนี้มันไม่เท่ โหสวยว่ะ อันนี้สวยนะพกง่ายดี เออหรือว่าจะเอาอันเล็กๆพอวะ แม่รักสุรินทร์ได้รับของแล้วเออเห็นไหมล่ะได้อาบน้ำแล้วดีไหมดีไหมรีวิวให้ฟอร์ดดูรีวิวให้ฟอร์ดหน่อย รีวิวให้หน่อยครับเป็นไงโอเคปะ เชื่อเลยว่าเจ็ดวันอ่ะพี่ใช้ถุงตีฟองขัดไปเลยแล้วทาครีมบำรุงของพี่ที่ใช้ประจำอ่ะ ขาว จริง ยังไม่เห็นตัวจริงแต่รูปภาพหล่อมาก แป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อ อ๋อ ฟองเยอะหอมสดชื่น จริงฟองเยอะเนี่ยมันจะทำให้สะอาด มันจะทำให้สะอาด ตอนนี้กำลังปรึกษาเรื่องโจเซฟเรื่องเลนส์กล้องดู เพราะว่าเราอยากได้อันที่แบบถ่ายรูปสวยๆเท่ๆ เนี่ย มันเป็นของรุ่นนี้ อุ้ยให้ดูได้ไหมอ่ะ หรือว่าอันนี้ อันนี้ไหม กดตะกร้าได้เลยนะครับ ใครอยากขาวกดเลยกดเลยครับ จริงๆ ผิวกระจ่างใสขึ้น เจ็ดวัน ได้รูปด้วยหล่อมาก ใช่ อุ๊ย ขอบคุณนะครับ น่ารักมาก แล้ววันนี้เขามีส่วนลดด้วยนะ ใครน่ะที่ซื้อ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทขึ้นนะ เขาจะมีส่วนลดให้ด้วย ใครที่ซื้อ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วมันมีคูปองแค่ สิบห้าใบ ที่ฟอร์ดไปทำแคมเปญกับเขามาได้นะ มันมีแค่ กลางวันไม่ได้ไลฟ์เหรอครับ กลางวันผมไปอันนี้มาครับ ครอบแก้วมา อยากเห็นปะล่ะ ให้ดูแค่ตรงคอ นี่ <laughs> แล้วมันทำให้ล้าเลยนะ ทั้งวันก็คือแบบซึมเลย ใช้ดีสบู่น้องฟอร์ด อุ้ยขอบคุณนะครับ นี่นี่นี่เห็นไหมล่ะ มีคนแบบการันตีทูการันตี ปกติไลฟ์กี่โมง ปกติชอบไลฟ์ประมาณนี้แหละครับ หนึ่งทุ่ม ประมาณเนี้ยกำลังพอดี เพราะว่าปกติจะไปออกกำลังกายทุกวันใช่ไหมครับ เราต้องดูแลสุขภาพก่อน ได้รับแล้วครับ สุราษฎร์ธานี อุ้ย เฮ้ย ได้รับแล้วอ่ะ ดีอ่ะ ขอบคุณนะครับ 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 มา อีกสักสองบ้านมา ไลฟ์ไปเรื่อยวันนี้ แล้วก็ ตอนแรกอะว่าจะไปฟอกสีฟัน เพราะว่ามันเริ่มเหลืองแล้ว มันมีหินปูนเกาะ ก็เลยจะต้องแบบไป ฟอกสักหน่อยให้มันขาวๆดูสะอาดสะอาด เราต้องดูแลตัวเองครับ ขอบคุณมากๆโจเซฟ ได้รับของวัน นี้นะอุตรดิตถ์อู้ได้รับเร็วอยู่นะ อืม สบู่กลิ่นหอมมากนี่เห็นไหมล่ะ สบู่กลิ่นหอมดีค่ะเอ้ยเห็นไหมตอนแรกอ่ะกลิ่นส้มมันเบา แล้วทีเนี้ยฟออยากให้มันจริงๆอยากให้มันหอมไปกว่านี้อีกนะแต่ว่ามันต้องแบบเออเสียตังค์เพิ่มฟอก็เลยเออเท่านี้แหละพอดีแล้วมันก็หอมแล้วอ่ะดีแล้วอ่ะกำลังพอดีอ่ะ ใช่ เราก็เลยแบบเออดีว่ะ แล้วมีอีกอย่างหนึ่งที่อยากทำรู้ไหมว่าคืออะไร แต่ว่าเดี๋ยวไว้ก่อนดีกว่าอุบอิบไว้ก่อนดีกว่า ปีหน้าค่อยทำ รอของ รอของขามุกดาหารน่าจะพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้น่าจะถึงสวัสดีครับพี่โตโต้มีส่วนลดห้าสิบบาทด้วยนะครับเออเอาสิ มีส่วนลดเอ้ยมีส่วนลดห้าสิบบาทด้วยนะครับจะบอกให้อ่ะใครที่แบบ ลองเถอะลองเปิดใจดู ไม่มาเที่ยวจันทบุรีเหรอไปครับไปแต่ว่าเราจะไปเอ่อสิ้นปีนะครับ มีส่วนลดห้าสิบบาทด้วยนะครับบอกให้ เออสิ้นปีเตรียมเลยครับ ปราณีต้องมาแน่นอน ปราณีต้องมาแน่นอน น้ำพริกยังขายอยู่ไหมหมดแล้วครับ ได้รับสบู่แล้วค่ะวันนี้หอมมากนี่ แต่น้ำพริกเราก็ไปไกลถึงญี่ปุ่นนะ ไปไกลถึงญี่ปุ่นถึง แอล เอ เลยนะน้ำพริกเราเนี่ย อืม บัญชี สบู่อร่อยมากโอ้ยพี่ไม่ใช่สวัสดีครับแม่แดง แม่แดงเป็นยังไงบ้างเอ่ยแม่แดง เต้น <coughs> เต้นหรือยังเต้นหรือยังเต้นได้หรือยัง มีแต่คนบอกน้ำพริกอร่อย เจอกันปีหน้าครับเราจะใช้ทฤษฎีนี้ครับหนึ่งปีเนี่ย เอ่อช่วงแรกช่วงต้นปีเนี่ยเราจะขายหมูอุ้ยพูดได้ไหมเนี่ย พูดได้หรือเปล่า